กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้เราจะมาอ่าน Patch ptr นะครับ ก่อนที่ ptr ของ Diablo Season เจ็ด จะเริ่มขึ้นนะครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับ ptr สองจุดหนึ่ง นะครับ ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ก็คือดึกๆของวันที่ สาม นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบ นะ เพื่อจะเปิดโอกาสให้เราได้ test การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ฟีเจอร์ที่กำลังจะมาถึงในซีซั่นต่อไป รวมไปถึงนะครับคอนเทนต์ประจำซีซั่นเจ็ดด้วย ซึ่งจะเป็นครั้งแรกเลยสำหรับคนที่เล่น Diablo สี่ ที่จะมีโอกาส test คอนเทนต์ซีซั่นนะครับ ทั้งพลังซีซั่นที่หายไปนานนะครับ แล้วก็การ test ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในระหว่าง ptr นะครับ Armory ครับ ระบบ save build ตัวละครจะมาถึงให้เราได้ฝึกใช้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปมาระหว่าง build ในเมืองได้นะครับ Armory จะมี option ให้เรา save load นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ build ที่เราชอบนะครับ Armory Loadout Slot นะครับ Lock Character นะครับ หนึ่งตัวละครสามารถมี Loadout ได้ห้า นะหนึ่งตัวละครมีได้ห้า Loadout นะครับ มองเผินๆจาก Loadout นะครับ เราจะเห็นว่าอะไรบ้างที่ถูกเซฟไว้นะ ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ skill นะครับ Paragon Node แล้วก็ Glyph นะ การเปลี่ยนไปมาระหว่าง Loadout ที่มี Paragon นะครับ จะไม่ใช้ Gold นะครับ ว้าว นะฮะ เริ่มจากการเลือก Loadout ที่ว่างแล้วก็ Save Your Build นะครับ Save Build เข้าไปใน Loadout Slot ที่ว่าง แล้วก็เริ่มต้นกันได้เลยนะครับ Save Loadout นะครับ จะ Capture สิ่งต่อไปนี้นะครับ ก็คือไอเทมที่สวมใส่อยู่ Paragon Board Glyph Skill Selection แล้วก็ Class Mechanic ครับ อย่างเช่น Sorcerer ก็จะเป็นพลังนะครับ Rogue ก็จะเป็น Preparation Combo อะไรประมาณนี้นะครับ Armory นะครับ สามารถ access ได้จากเมืองใหญ่ๆ ทั้ง Sanctuary นะครับ แล้วก็ End Game Hub อย่างเช่น Dark Citadel นะครับ Tree of Whisper แล้วก็ Training Ground ในเมืองโควาชัดนะครับ ไอเทมที่ถูกเซฟไว้ใน Armory นะครับ ถ้าไอเทมเหล่านั้นหายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยการขายการเทรดนะครับ ไอคอนจะโชว์ว่าไอเทมเหล่านั้นหายไปจาก loadout นะครับ นะ power ของ Witchcraft นะครับ จะเป็นพลังธีมของซีซั่นเจ็ดนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Diablo สาม ก็จะเป็น Witch Doctor นะ พลังแทบจะเหมือนของ Witch Doctor ในซีซั่นเอ่อ เอ่อ Diablo สาม เลยนะครับ ที่จะเข้ามาในซีซั่นเจ็ด นะครับเอ่อสำหรับ School of Sorcery นะครับ หรือสายของเวทมนต์ที่เราจะใช้ได้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม สายนะครับ ก็คือสาย Eldritch นะครับ เป็นพลังที่นะเอาพลังทำลายล้างขั้นสูงนะครับ และการแปลงร่างนะครับ มาใช้ช่วยนะครับ Psych นะครับ เป็นพลังจิตนะครับ Defensive Power นะครับ นะเพื่อสร้าง vision โฟกัสการโจมตีและแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสภาวะที่จิตไม่ปกตินะครับ เราจะได้สู้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ growth and decay นะครับ เป็นพลังที่ทั้ง heal และทำลายล้างไปในเวลาเดียวกันนะครับ boost เลือด resource นะครับ แล้วก็สามารถทำให้เกิดโรคระบาดร้ายแรงนะครับ ต่อศัตรูได้นะ แน่นอนยังมีพลังพิเศษนะครับ ที่สูญหายไปกับระยะเวลาที่เราจะต้องมาตามหาเองว่าเป็นพลังแนวไหนนะครับ สายแต่ละสายของ Witchcraft นะครับ เปิดโอกาสให้เราทดลองเกี่ยวกับสไตล์ใหม่ๆของพลังนะครับ การสลับไปมาเลือกใช้พลังต่างๆให้เข้ากันนะครับ นะก็จะทำให้นะซีซั่นเจ็ดออกมาแตกต่างกว่าซีซั่นที่ผ่านๆมา ในการที่จะเรียนพลัง Witchcraft นะครับ เราจะต้องเก็บแต้ม Seasonal Reputation นะครับ ก็คือ Quest Season เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ จากการทำ Quest ต้นไม้นะครับ แล้วก็ฆ่า monster พิเศษที่เรียกว่าพวกหัวเน่านะครับ Head Rotten นะครับ เพื่อที่จะได้ค่า เอ่อ currency ที่เรียกว่า Restless Rot นะครับ ที่ tier เฉพาะเจาะจงเราก็จะปลดล็อกพลังบางอย่างนะครับ ที่เป็นพลัง Witchcraft Power เอามาใช้กัน นะครับ สามารถไปเยี่ยม Coven Altar รังแม่มดได้ที่ Tree of Whisper นะครับ แล้วก็เอา Restless Rot เนี่ยไปแลกกับ Witchcraft Power เพื่อจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันที่สูงขึ้น จดไว้เลยนะครับว่า Witchcraft Power ที่ list อยู่นะครับ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับ หลังจากที่ ptr จบ เพราะว่า นะก็ต้องฟัง feedback ของผู้เล่นก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ เอ่อ Eldritch Power ครับ Firebat Servant นะครับนะค้างคาวไฟนะครับ เป็นลูกน้องนะ เป็นหนึ่งพลังที่สามารถไปกันได้นะครับ ผมจะอ่านแค่ชื่อแล้วกันนะสำหรับพลังเหล่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองเข้าไป test กันเองว่าทำอะไรได้บ้างใน ptr เนาะเพราะว่า บางคนอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวพอซีซั่นมาก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับ Abyssal Resonance Wave of Woe นะครับ Purging Touch Shaken Soul เอ่อ Shaken Soul Hex of Flame Doom Orb นะครับ ก็จะมีทั้งแบบ Summon ทั้งแบบสกิลกดใช้แบบ Curse นะครับ มีค่อนข้างเยอะ Psych Power Life Link นะครับ Hex of Shattering Aura of Misfortune Aura of Lament นะครับ Vengeful Spirit Twilight Warding นะครับ พลังประเภท Aura แบบ Activate อัตโนมัติอัตโนมัตินะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มที่ สอง นะครับ Psych แล้วก็ Growth and Decay นะครับ Poison Fox Servant นะเสกกบนะครับ Soul Harvest Hex of Whisper Decay Augmentation Growth Aura of Siphoning นะครับ The Cycle แล้วก็พลัง Lost Power ก็จะเป็นพลัง rare ที่หายากกว่าอื่นนะ Breath of the Coven Hex Specialization Aura Specialization แล้วก็ Piranhado นะครับเอ่อ Piranhado นี่ก็คือจะเป็น พายุปาปิรันยานะครับเท่าที่เห็นมาในตัว teaser นะ แน่นอนว่านะ Objective หลักของซีซั่นเจ็ดก็คือการล่า monster ที่เรียกว่า Head Rotten นะครับ พวกนะที่สมองโดน fungi กินนะครับ ก็จะกลายเป็นพวกที่อารมณ์ประมาณซอมบี้นะครับ ที่เราต้องไปไล่ฆ่าเพื่อเก็บ currency นะครับเอ่อ Tree of Whisper นะครับ ก็จะมีค่าหัวให้ไปไล่ฆ่า Head เอ่อ Head Head Rotten พวกนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนมันจะมี Unique Boss Variant ของ Head Rotten ให้เราสู้ด้วยนะครับ รวมไปถึงชื่อ Headless Hearts นะครับ Fugitive Head นะ ก็จะเป็นการนะ Head Rotten ที่ไปขโมยหัวของ Monster หรือผู้คนใน Sanctuary มานะครับ ในการฆ่า Head Rotten เราจะได้ Currency ที่เรียกว่า Restless Rot นะครับ แล้วก็การเอาหัวเมื่อกี้นะครับไปคืนที่ Tree of Whisper นะครับ เราก็จะได้ gem พิเศษที่ใส่ได้ชื่อว่า Occult Gem มานะครับ Head Hunt นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่นะเกิดขึ้นต่อระยะเวลานะครับ คล้ายๆกับ Helltide เนาะเราเคยเจออีเวนต์แบบนี้ในพลังซีซั่นมาแล้วนะครับสำหรับซีซั่นเจ็ดก็จะมีฟีเจอร์นี้กลับมานะครับ Root Hole นะครับ ไปดู dungeon เล็กๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะฟาร์ม Head Rotten ได้นะครับ ซึ่งจะมีโบนัส Challenge แล้วก็รางวัลโบนัสด้วยนะครับสำหรับ Occult Gem คืออะไรนะครับ Occult Gem คือ gem พิเศษที่เราใส่ไปได้ในสล็อตเดียวกับ gem แล้วก็ rune นะครับ โดยที่แต่ละอันก็จะมีพลังแตกต่างกันออกไป เรามาดูตัวอย่างของ Occult Gem ข้างล่างนะ จริงๆไม่ต้องดูข้างล่างก็ได้ดูพลังที่เขาโชว์มาให้ดูนะครับ ข้างล่างก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็บวก หนึ่งร้อยหกสิบ Armor แล้วก็ แปด Resistance All Element นะครับ และจะทำให้สกิลประเภท Agility Corpse Incarnate Mastery Weapon Mastery แล้วก็ Wrath Skill ทำ damage แรงขึ้นใส่ศัตรูที่ติด Hex นะครับ อันที่ สอง บอกว่าถ้ามี สาม หรือ more นะครับ Eldritch Wish Power นะครับ ถ้าสล็อตไว้ ซึ่งสล็อตมันได้ ห้า อัน เงื่อนไขนี้บอกว่าต้องใส่อย่างน้อย สาม อันนะครับ เราจะได้ Movement Speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Crit Chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันต่อมา Dust Stone บอกว่าต่อแต่ละออร่าแล้วก็ Hex ที่ศัตรูโดนแสดงผลต่อนะครับ จะรับ damage เยอะขึ้นนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อ Hex แล้วก็ Aura ซึ่งไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ข้างล่างมีอีกรวมๆ ยี่สิบ ชนิดเลยนะครับ rune ใหม่นะครับที่จะเข้ามาในซีซั่นเจ็ดแล้วก็ใน ptr นะครับอันนี้ดูทุกอันเลยแล้วกันเนาะ Chuck นะครับ rune rare นะครับ Invoke Druid Lightning Bolt นะครับ Lightning Bolt นี่ก็จะเป็นพลัง damage ไม่ใช่สกิลนะ เป็นพลัง damage เหมือนกับ Earthquake เหมือนกับ Devil Dust นะครับ Igni นะครับ Igni จะ store offering ศูนย์จุดสาม วินะครับ การไล่สกิลที่ไม่ใช่ basic จะได้ offer ทั้งหมดนะครับ สต็อก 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 สต็อกไว้เรื่อยๆนะครับ พอเรากดใช้สกิลก็จะได้เป็น offer มาเลยเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะนากูนะครับ maintain อย่างน้อย summon หนึ่งตัวนะครับ ภายในระยะเวลา ห้า วิจะได้ offering นะครับ สูงสุด หก ตัวนะครับ Legendary Aspect แล้วก็ Unique ใหม่นะครับ ลองดูนะครับ Mantle of the Mountain Fury นะครับ เป็น Unique Chest นะครับ เกราะสวมใส่ตัวนะครับ Hammer of the Ancient Damage ห้า Second นะครับเอ่อ Damage แรงขึ้น Hammer เอ่อ Hota นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วิหลังจาก Earthquake ระเบิดนะครับ เกราะแรงให้ HotA แรงให้ Defensive Stance นะครับ แล้วก็มี mod โอกาสที่ Earthquake จะทำ damage เบิ้ลนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไม Build Earthquake Earthquake ธาตุไฟนะครับ น่าจะมีคนสนใจไปลองกันเยอะนะครับสำหรับ เอ่อ ptr นะฮะ พลังนะครับ Hammer of the Ancient นะครับ จะทำให้เกิดลายการสั่นสะเทือน ซึ่งทำ damage แล้วก็ slow ศัตรูนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ วิ Earthquake ที่ผ่านลายนี้นะครับ จะระเบิดนะครับ ทำ damage ทั้งหมดนะครับ ที่มันจะทำได้โดนดูดเข้าไปในลายของ Seismic for เอ่อ line นะครับ เอ่อ Incendiary Fissure Legendary Aspect นะครับ Earthquake ทำ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ damage convert เป็นธาตุไฟนะครับสำหรับดูอีกนะครับ Malefic Crescent Unique Amulet นะครับ มีสร้อยใหม่นะ All Resistance สิบเปอร์เซ็นต์ Willpower Werewolf Crit สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Movement เวลาแปลงร่างเป็น Werewolf นะครับ แล้วก็แรงให้ Passive Feral Aptitude นะครับ พลังนะครับ เอ่อ Value of Lupine Ferocity นะครับ เอ่อ Lu เอ่อ Lupine Ferocity เนี่ยเป็น node ที่จะได้ Critical Damage ถ้าใช้ skill ต่อเนื่องในร่าง Werewolf นะฮะ เอ่อ ตัวนี้ Critical จะสูงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณ สองจุดห้า นะครับ ใส่ศัตรูที่โดน Critical อย่างต่อเนื่องนะครับ พลัง of Wolf's Rain Legendary Aspect นะครับ การไล่ Hurricane นะครับ จะ spawn Hurricane เล็กๆ อยู่บนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์ที่เราเสกมา Minion Wolf ของเราด้วยนะครับ ทำ damage เบาลงนะครับ หมายถึงไอ้เวอร์ชันเล็กเนี่ยนะ แต่ว่าจะอยู่กับหมาทุกตัวนะครับ ก็ใช้ ramp damage ได้เนาะ Electrify Claw Legendary Aspect นะครับ การแปลงร่างเข้าไปเป็น Animal Form ใหม่นะครับ ส่งผลให้ Lightning Bolt ผ่าไปยังศัตรูใกล้ๆ ทำ damage เป็นธาตุ Lightning นะฮะ Lightning Bolt ทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้น แล้วก็ stun สองวินะครับ Necromancer ครับ เอ่อกางเกงใหม่นะครับ Indira Memory Unique Pants นะครับ การไล่ Bone Spear ลด cooldown ของ Blood Wave เอ่อ Blood Wave สองวินะครับ เพิ่มเลือด เพิ่ม Overpower Damage Reduction ในขณะใกล้ตายนะครับ แล้วก็ Passive Tides of Blood พลังของ Unique นี้นะครับ ก็ทำให้ Blood Wave มี tag Bone ด้วยนะครับ แล้วก็ Spawn Bone Prison ที่จุดสุดท้ายของ Blood Wave นะครับ เอ่อเพิ่ม damage ของ Blood Skill แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปด วินะครับ หลังไล่นะครับ Bone Spear นะครับ จะมี tag Blood ด้วยนะครับ และจะดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อการ cast นะ ทำให้เกิดศพขึ้นที่เป้าหมายที่กระทบนะครับ แล้วก็ launch bone spear ที่ศพเนี่ยก็จะ launch bone spear ออกมานะครับ Kasemi Legacy Unique Pant นะครับ การไล่ Blood Wave Fortify เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max Life นะครับ เพิ่ม Damage Ultimate นะครับ Damage Reduction ในขณะ Fortify Blood Wave Cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอกาสที่ Blood Wave จะทำ Damage เบิ้ล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ พลังนะครับ Blood Wave ต่อไปนี้จะ form wave แทนที่จะออกไปจากตัวเราจะกลายเป็น wave วิ่งเข้ามาหาตัวเราแทนนะครับ wave ทั้งสองเนี่ยนะครับดูดเข้ามาที่ใต้เท้าเราแล้วก็ดึงศัตรูรอบๆเข้ามาแล้วทำ damage ระเบิดด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูโดนโจมตีจาก wave นะครับจะรับ damage เพิ่มขึ้นจากเรา แล้วก็ Blood Wave ของเรานะครับสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Aspect ครับ of Distill Anima Legendary Aspect นะครับในขณะที่ Soul Rift Active อยู่นะครับ เราจะไม่โดนลด Movement Speed นะครับ และเดินเร็วขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อพลังวิญญาณที่เรา absorb ได้สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ buff นี้ก็จะคงอยู่ไปเรื่อยๆ ในระยะ ulti แล้วก็หลังจาก ulti จบไป ห้า วินะครับ Bone Duster Legendary Aspect นะ Bone Spear การันตี Critical ศัตรูนะครับที่อยู่ใน Bone Prison นะครับ แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ Rogue นะครับ มีรองเท้าใหม่นะครับ การไล่ Mobility Skill ได้ Movement Speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง วินะครับ Shadow Resistance Mobility Cooldown แรงให้ Mobility Skill ทุก skill นะครับ แล้วก็แรงให้ Shadow Imbuement พลังนะครับ Mobility Skill ทุกชนิดนะครับ จะเคลือบ damage ธาตุ Shadow นะครับ Shadow Imbue นะครับ โดยที่พลังเคลือบจะเยอะกว่าปกติคูณ หนึ่งจุดแปด นะ Lucky Hit การทำ damage ใส่บอสหรือ Elite ด้วย skill เคลื่อนที่มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ Trigger Shadow Imbuement ระเบิดนะครับ Slice and Dice Legendary Aspect นะครับ Twisting Blade นะครับ hit หลักที่ cleave ไปข้างหน้านะครับ Blade จะ วิ่งกลับมาเร็วขึ้นด้วยนะครับ Bitter Infection Legendary Aspect ศัตรูที่โดน Shadow Imbuement นะครับ รับ damage ของมันทุกวินาที Shadow Imbuement ทำ damage แรงขึ้นคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ Sorcerer นะครับ มี unique ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นโฟกัส อันแรกนะครับ Strike of Stormhorn นะครับ Ball Lightning Projectile ไล่ครั้งหนึ่งมีโอกาสไล่เบิ้ลนะครับ แล้วก็จะไล่ Super Ball Lightning เนี่ยเป็นเวอร์ชันสูงแทนด้วยนะครับ โอกาส damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Critical นะครับ Ball Lightning Speed Projectile เร็วขึ้น สองจุดห้า เท่า Rank of Ball Lightning มีโอกาส Ball Lightning จะเบิ้ลนะครับ พลังครับ Ball Lightning จะ Splash นะเด้งออกไปเวลากระทบศัตรูนะครับ stun ศัตรูหนึ่งวินะครับ ถ้ามันถึงระยะที่ไกลที่สุดที่มันไปได้นะครับ Super Ball Lightning จะเป็น Ball Lightning ลูกใหญ่ขึ้นทำ damage แรงขึ้นเท่าตัวนะครับ แล้วก็ Lucky Hit Chance สูงขึ้น Stun Duration ก็จะสูงขึ้นด้วย อันต่อไปนะครับ Okun's Catalyst Unique Focus นะครับ Ball Lightning สามารถร่ายเวลาเคลื่อนที่ได้นะครับ เพิ่ม Attack Speed ห้า วิ Attack Speed ในที่นี้หมายถึง Cast Speed ด้วยนะครับ หลังจากใช้ skill Defensive นะครับ Damage Reduction ต่อ Ball Lightning หนึ่ง ลูกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ rank Ball Lightning สอง rank แล้วก็มีโอกาสที่ Ball Lightning Cast ครั้งเดียวจะออก สอง ลูก พลังพิเศษของโฟกัสอันนี้ก็คือ Ball Lightning จะหมุนรอบตัวนะครับ เพราะฉะนั้น aspect ที่ aspect เดิมนะครับที่ทำให้ Ball Lightning หมุนรอบตัวก็จะไม่มีแล้วเปลี่ยนพลังไปเป็นอย่างอื่นนะ ถ้าอยากให้ Ball Lightning หมุนรอบตัวก็จะต้องใช้เวอร์ชันนี้แทนนะครับ สร้าง static field นะครับที่ damage ศัตรูรอบๆนะครับ ด้วย damage คูณ สองจุดแปด นะครับต่อ Active Ball Lightning นะครับ โทษทีเพิ่มนะครับแบบบวกนะครับ หนึ่งจุดแปด ต่อ Active Ball Lightning นะครับ แล้วก็ทำให้เราไม่โดนลด Movement Speed ในขณะที่มี Field Ball Lightning อยู่นะครับ Aspect ใหม่นะครับ Of My Awakening Legendary นะครับ การไล่ skill ธาตุไฟนะครับ Immobilize ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้ หนึ่ง วิ การไล่ skill ช็อคนะครับ Burst Move Speed ให้ตัวเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วิ การไล่ skill น้ำแข็งนะครับทำให้เราได้ barrier หกเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดนะครับ ในขณะที่ Enlighten นะครับ ทุก skill นับเป็นทุกธาตุนะครับ spiritborn นะครับ Sustain War Crozier Unique Staff นะครับ Block Chance สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Dex ร้อยกว่าเลือดนะครับ มีโอกาสที่ Potency Skill จะ deal Double Damage นะครับ แล้วก็แรงให้ Focus Skill นะครับ พลังนะครับ Focus Skill ได้ประโยชน์จาก All Upgrade นะครับ แล้วก็เพิ่ม Damage ของ skill Potency ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปด วินะครับ ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Aspect Endless Talon นะครับ Laser Wing โดนโจมตีโจมตีโดนศัตรูแล้วเพิ่ม damage เอ่อเพิ่ม damage ของ skill Eagle หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม วิสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าการโจมตีจาก Razor Wing Critical จะได้ สาม stack แทนนะครับ ก็คือจะได้ฮิตละ สามเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ Tree of Whisper นะครับ โตขึ้นอีกแล้วนะครับ Phantom Soul เอ่อ Ploy Around Whisper นะครับทำให้วิญญาณที่หลอนอยู่นะครับ รอบๆ Tree of Whisper เนี่ยนะเข้ามารวมตัวกันในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ร้านค้ารอบๆ Tree of Whisper นะครับ มีการจัดใหม่นะครับ เพื่อทำให้มันง่ายขึ้นใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ร้านบางอันนะครับ add เข้ามาใน Tree of Whisper นะ ไม่ว่าจะเป็น Alchemist Armory นะครับ ร้านแลก Oboe นะครับ แล้วก็ Healer นะครับ ฟีเจอร์ที่ offer ให้ test ใน ptr ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมี Account Copy นะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเกมในซีซั่นหกนะครับ ก็จะ Copy ไปให้เตรียมตัวเล่นกันได้เลย หลังจากล็อกอินผ่าน Battle dot net แล้วนะครับ เราจะสามารถสร้างตัวละครใหม่ได้นะครับ หลังจากที่สร้างตัวละครแล้วนะครับ เราจะมี option ให้ Copy Account ไปที่ ptr Build นะครับ ในหน้าเลือกตัวละครนะครับ เลือกไอคอนสร้างตัวละครใหม่จะ provide prompt นะครับ ที่อธิบายหลักการการ account copy นะครับ account copy option เนี่ยจะแสดงว่าตัวละครไหนนะครับ capture ไว้บ้างจาก ไอ ดี ที่เราจะ copy นะครับโน้ตไว้นะครับว่าการใช้ node account copy จะ overwrite นะครับ account copy ก่อนๆใน ptr นะครับ การใช้ account copy จะลบตัวละครทุกตัวละครข้อมูลและ progress ทั้งหมดนะครับที่เราทำใน ptr นะครับ ไม่ใช่ในเซิร์ฟเวอร์จริงนะ ใน ptr เพราะฉะนั้นถ้ากดซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ กดแล้วไปเล่นแล้วมากดซ้ำเนี่ยไอตัวละครใหม่ที่เล่นไปแล้วมันจะหายไประวังไว้ด้วยนะครับ มาดู boost ใน ptr บ้างครับ ในโควชัดเมืองหลักนะครับ จะมี เอ็น พี ซี ใน Season of Hatred Rising Boost ได้นะครับ จะทำให้ Unique ของ Season เจ็ด add เข้าไปทั้งหมดนะครับ Spiritborn add เข้าไปทั้งหมดนะครับ Boost นี้ตอนนี้สามารถนะครับได้ไอเทมแล้วก็ประโยชน์จาก Spiritborn Character ได้นะครับ ถ้าผู้เล่นมีเกมเวอร์ชัน Vessel of Hatred นะครับ จะได้ rune ใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับมีโอกาสให้เลือก option ต่อไปนี้จาก ptr Boost ได้นะครับ เลือก Witchcraft ทั้งหมดนะครับ ได้พลัง Witchcraft ทั้งหมด ได้ Seasonal Progressing Item ทั้งหมดนะครับ ได้ Head Hunt Elixir ยาใหม่ที่จะมาใน Season เจ็ด นะครับ Fugitive Head Occult Gem Recipe นะครับ แล้วก็ gem พิเศษทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี option ที่จะ Boost เอ็น พี ซี นะครับ เพื่อจะได้ Offer ข้างล่างทั้งหมดนะครับ เช่น Level Max นะครับ มี option ให้ increase level ตัวเองจาก level ห้าสิบ เป็น หกสิบ นะครับ Complete Map รวมไปถึง Campaign Stronghold Waypoint แล้วก็ Fog of War ทั้งหมดนะครับ Complete Class Mechanic ทั้งหมดนะครับ ปลดล็อก Tier Torment ทั้งหมด Up Potion จนเต็ม Max Aspect ใน Codex of Power ทั้งหมด ได้ ledendary นะครับของหลาย ๆ คลาสแล้วก็ Build นะครับ ได้ Unique Item ทั้งหมดนะครับ ได้ Temper Manual ทั้งหมด ได้วัตถุดิบตีบวกโกแล้วก็โอโบอัปเกรดยานะครับ ปลดล็อก Max Paragon Glyph นะครับ Unlock Master Working เอ็น พี ซี ที่ Boost เนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันแรกที่ ptr เริ่มเลยนะครับ ส่ง feedback อย่างไรอันนี้นะแวะไปอ่านกันละกันนะวิธีการลง ptr ก็เหมือนเดิมนะครับ และนั่นคือ Patch Note ของซีซั่น สองจุดหนึ่ง ซีซั่นเจ็ด ptr ที่จะเริ่มขึ้นนะครับ ใครมีโอกาสก็แวะไป test กันด้วยนะ วันเริ่มต้นของ ptr ผมไม่อยู่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเล่น เพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากคนดูที่ว่างเล่นด้วยแล้วกันนะครับ test พลัง Witchcraft เอ่อ Witchcraft นะครับ test พลังคลาสแล้วก็ unique ใหม่ๆที่เข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่ง feedback กันด้วยนะครับเวอร์ชันจริงในซีซั่นเจ็ดที่จะเริ่มประมาณเดือนมกราเนี่ยนะเราจะได้มีเกมเวอร์ชันที่ดีขึ้นให้เล่นนะครับ โดยเฉพาะระบบ Armory นะ ยังไงผมก็ฝากด้วย ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากติดตามคอนเทนต์ Diablo สี่ รวมไปถึงเกมใหม่ๆที่เรากำลัง hype กันอยู่ในซีเอ่อใน channel ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ